พูดเลยตอนเพลงพูดเลย
ข้อยว่าอย่าถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตั้งแต่เมื่อคืนพู้นแล้วแต่ว่า
กราบทักทายสบายดีและพ่อแม่เมื่อสุขุสุคนเด้อทุกคน เข้าสู่ช่องสมสุขสาวผู้ไทยมื้อนี้ก็มาตอนค่ำๆทุกคนเอ้ยมาแบบ โศกเศร้าทุกคนแบบ อันพ่อเฒ่าของสาวตุ้ยเสียชีวิต ตอนเทงมื้อนี้นะสาวตุ้ยก็ไปหน้าพอดีฮอดหน้าทุกคนตอนสาวตุ้ยอยู่อะนะตอนสาวตุ้ยขึ้นมาแต่โรงเรียนน่ะแบบไม่ได้มีอาการพี่เหลือแบบลาวก็นอนหลับแบบคือปกติแต่ละมื้อนะทุกคนแต่ว่า <coughs> บัดค่อยไปพอดีฮอดพอดีอยากกินข้าวหน่อยนึงแล้วก็ น้าสาวโทรไปเฮอแม่มาแล้วก็ โทรเธอที่สอง โทรเธอที่สองแล้วก็ เว้าอันเสียชีวิตแล้วทุกคนเลยอีแม่ก็มาก่อนมื้อเว้นนี้แล้วก็สุค่อยกะท่ามัดงูมัด ผู้งัวผู้ควายแล้วก็หุนข้าวที่เกี่ยวเมื่อวานเนี่ยทุกคน อีแม่ก็มาก่อนค่อยก็หากะมาเสอะ <coughs> เรื่องแบบนี้มีเพอเยอะมันเกิดเนาะทุกคนแต่ว่ามันก็เกิดไปแล้วนะแต่ตอนนี้ก็สตุ้ยก็เยอะหาอันแบบ นึ่งพักนึ่งพี่เลอไว้เซอร์อัน พี่เลอว่าเขาว้าวพี่เลอว่า ถ้าเข้าว่าพาเวนเออสตุ้ยก็สินึ่งพักนึ่งอันมั่นพี่เลอเชื่อพาเวนทุกคน คันสตุ้ยไม่ได้อันอัพคลิปลงกะมีต้องสงสัยนะทุกคนว่าสตุ้ยไปสิเลอแบบ เดี๋ยวสาวตุ้ยจะหานึ่งพักนึ่งหญ้าคนทุกคนพักนี่ก็เอ้ยอามาแต่บ้านบึงทุกคนนี่ก็มี มันต้น มันสับปะหลังนะมันต้นบ้านคอยฮ้องว่ามันต้นกับพัก แม่บอกแม็กบ่ เออของไอ้จัน มีมาโทผู้มาโทผู้นี่ก็นึ่งซะน้ำเดียวบ่เอ้ย นึ่งเป็นบ่ มาโทอันมาโทฟักนะก็นึ่งนึ่งบ่มีมาแก้บ่ซะ มี เออ มี มาโทโพงเขาเอิ้นเขาฮ้องว่ามาโทโพงบ่ บ้านคอยฮ้องมาเหมาแหง เยอะไปอันนั้นนะนะ เอาไปเก็บไปกินให้อีหน้าเพิ่นก็เลยพาไปกินแม่ มันจะได้ มันนึ่งกระซุกบ่เนี่ยมันยามนี้กะ ก็พอสำนั้นแหละ โอ้มันมีผงเนาะ มันน้อยๆนะ มันน้อยๆทำนั้นฟ้ามันเหมือน ระวังดีๆได้แนวกันเนาะ ไม่เห็นจะคือที่เนาะ ไม่น่าจะกิน แนวนะใครเจ๋ง สองมื้อแล้วค่ะเป็นวินนี่ นะค่อยทำแม่ไข่กินที่ได้ก็มันต้นเท่านั้น ปิดฝาก็ย่าเนาะ เออบ่ปิดเลยปิดมันก็บูดแล้ว เห็นบ่อันดาดนั่นน่ะ เห็นมาละ โคได้ไร นึ่งเบิดตัวน้อย นึ่งเบิดกับบ่อื้ออี มาฮืออีเด้ เขาก็มีเว้น เว้นกูมือนั่นแหละ เนาะ ไว้ เขามาฮือผู้น้อง เว้นกูมือนั่นแหละอ้อยกินกูมือนั่นแหละจนพ่อยอยู่แล้ว ใส่ข้าวที่ได้หาข้าวให้กินเด้ แม่ให้เรากิน ใส่ข้าว อ้าว ก็ตกข้าวนี่ นึ่งที่ซึ่งนะ
ล้างทุกคน ไปเลย
ขอบเจอ
อยู่ดีมีแฮง เจ็บได้ไข้อย่ามี ให้มันขวัญยืน เข้มแข็ง เข้มแข็ง เอามาละ
อันผักนะกะล้างเสื้อน้ำเดียวนี่เนาะป้า บ่ หรือว่าล้างอันนึ่งเพิ่นน้ำมันบ่
ล้างกันนี่นะ
เอ๊ะ เพื่อหาโคมบ่ โคมเพื่อจะอยู่นี่นะ
เกมหนึ่งทุกคนนึ่งไว้มื้ออื่นแล้วก็ เสิร์ฟพาเวน
เตาฮะ
นึ่งเสื้อเท้าเสื้อเตาแล้วมันจากซุกไว้เอ้ย น่ะอันนี้มาโทรผู้ทุกคนเอ้ยเอามาแต่ไฮพอดีเอ้ยไปไฮพอดีมื้อนี้กะ เพิ่นเอามา นี่ก็ดอกมันต้น ดอกมันต้น
แล้วเขาหันคือท่าน
ซื้อหนมดี ซื้อละกา เว้านั่นล่ะ
มี ลูกเนาะเฮาเห็นมาเปมคางอัน
หอมดีพละลูก
ฮอนดองมื้อนี้นั่นซิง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 
แล้วก็
เฮาเว้า
เอาไปเฮาก้อยน้ำมุ่นซะนี่ซะนี่ซะนี่โยเต่าก็ปนห้ำเต่ากีเต่า
แค้นเจอในนี้เสือ
เตาโอ๊ก
นั้นเอาไม่แม่นเต่าโอ๊ต
ได้ เตาโอ๊ก
แล้วก็
โทผู้ไปเสื้อนำ
โหนั่นก็ไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อบ่ เอามาแบ่งเชื่อบ่ ประตูฮะนะ
นึกมีเป็นนึ่งมีเคยนึ่งจักเธอ
โอ้ตัวเสือ
นึ่ง
ตอนนี้ก็เป็นมื้อใหม่แล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ เพิ่นกำลังเกมเฮ็ดพาเวน
เฮ็ดพาเวน
พาเวนสีผ้า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกำลัง เกมเฮ็ด มีขนมข้าวต้มพี่ลือ
ปีเงินเลยโทรออกมา ไอ้ละโถนี่ก็ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่เนาะ
พาเวนที่เกมกินนี่ทุกคนแล้วละ หยอขึ้นว่าไว้อยู่เทิง อีแม่กำลังอัน เกม อันเคิงเซอร์บาทเธอญาติพี่น้องที่เขายังมาซื้อนำนะทุกคนมื้อนี้นะมีแต่อาญาองค์เดียวนะเคิงเซอร์บาทก็มีแต่ มีน้อยเดียว ยังซื้อหาซื้อดีดอกดีโดมาซื้อ อีแม่กับเอย
เชื่อเงินอ้าวเดี๋ยวว่าจะวางเชื่อเงินหรือว่า ที่บ้านนมเหรอ
มีดีโดมีน้ำมีซีนยังมีเสื้อเข้าทุกคนยัน มันกระแดง
เอาบ่
เอาน้ำยาเสือ
เราอยู่ในส่วนเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังกาเกมเยเซอร์บาททุกคน
เอาเงิน 50,000 มึงพระมา เลยล่ะ
สบายดี
เจริญ
เอาอีเมกอะ
สบายดี
มากับโศกเศร้าทุกคนเลย มีสด มีซื่น มีใสพี่เด้อ กำลังกะเกมเยเซอร์บาทตอนเช้า
โอ้ย
ຂ້ອຍວ່າຈະຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຕັ້ງແຕ່ເມື່ອຄືນພຸ້ນລະ ແຕ່ວ່າເມື່ອຄືນນີ້ຄົນຫຼາຍທຸກຄົນ ຂ້ອຍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຖ່າຍ. ຂ້ອຍອັນກະກຽມໜຶ້ງຜັກໄປເລີຍ ແລ້ວກະຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ. ເມື່ອຄືນນີ້ຄົນບັກຫຼາຍໆ. ເຄື່ອງທີ່ເຮົາຈະເຊີບາດ ບາດກະອາຍາມີອົງດຽວນະ ມື້ອື່ນນະມີສາມອົງແມ່ນບໍ່ແມ່? ມື້ອື່ນນະມີສາມອົງ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ນະມີແຕ່ອົງດຽວ ກໍເລີຍໄດ້ແຕ່ບາດດຽວມື້ນີ້.
ເລ່ນໄປພຸ້ນ.
อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ บ่ได้วางเลย ทามิ ภันเต เจติยัง สัพพัง สัพพะทะทาเน สุปะติฏฐิตัง สารีริกะธาตุง ไมหัง กุฏิง พุทธารูปัง สักการัง มัจจจา มะนะสา เจตะวันทาเม เต ตถาคะเต สยาเน อันทะเล ทาเน สะมะเร สาปิ สัพพะทา ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อามะภันเต ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจาระเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยา
แกอ่ะ
แกเลย
จักเอาเสื้อไอ้พวก น้อย เส้นก็เด้อ
เดี๋ยวเอา เนาะเนาะคนโตเช่นได้
โยกเป็นมันบูด
เอาละมึงคือมึงจะได้เอาเราละ
มัน
ที่ว่ามือบ้าน มีพ่อได้เหรอ
ขนมนี่ เงินนี่ไม่เชื่อว่านั่นน่ะ เสื้อผ้ามันหันเงินนั่นเสื้อผ้าบ้านหัน
เฮาก็จะเป็นอยู่ดีไม่มีโรค
บ้านนี่คือมีมานั้น
เขาวางเลยอีเมียนะ
อืม
กินยาน้ำเลย